สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพี่น้องใกล้ๆครับ วันนี้ก็พบ กับเพื่อนๆทุกคนเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็จะมา ก่อไฟนะครับ ไล่แมลง ให้งัวผมนะครับ2ตัว กันยุงกัดมันนะครับเพราะว่า ค่ำมา ยุงเยอะนะครับ ตามทุ่งนานะครับ ไม่ว่าตามทุ่งนาตามหมู่บ้าน นะครับแต่ผมว่าตามทุ่งนานี่จะเยอะกว่านะครับ เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำนี่มันมาจากไหนครับมันมีจากสระนะครับ จากบ่อเลี้ยงปลาผมคงไม่มียุงครับเพราะว่าปลาเยอะ ครับ <coughs> นี่ครับก็จะ ก่อไฟครับไล่แมลงให้มันควันนะครับ พูดง่ายให้มันควัน นี่เป็น คำโบราณนะครับ คนเฒ่าคนแก่ สืบทอดกันมาพาทำนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไล่ได้จริงไหมครับ แต่ผมคิดว่าได้นะครับ ไม่ติดครับฟางข้าวมีหมอกครับ หมอกลงแรงครับ ก็เลยไม่ค่อยติดไฟ ไม่ติดไฟครับ เพราะว่ามัน เปียกครับเปียก เลยต้องเอาจากนี่ครับจากคอกงัวฟางข้าวที่ผมเอามานี่ครับ หน้านี้หน้าจิ้งหรีดครับจิ้งหรีดร้องเยอะ นี่ออกครับมันเปียก นี่ติดชัวร์ นี่ครับ ให้มันควันนะครับ ถ้ามีควันเยอะๆ แมลงมันก็จะไม่มาใกล้นะครับ ไล่แมลงครับ ไม่ใช่ฆ่าแมลง ไล่มันไม่ให้มันมาใกล้งัวครับ นี่ครับ ต้องก่อไฟทางทิศตะวันออกนะครับ เพราะว่าลมมาทางทิศตะวันออก ควันไฟมันไปฝั่งทิศตะวันตกนะครับ มอดนะครับ ฟางติดไฟไว มอดเร็ว ต้องหาอันใหม่นะครับ หาที่ติดเชื้อไฟดีๆ นะครับ อันนี้ดีกว่าครับ เครื่องซักผ้า เศษเครื่องซักผ้านะครับ ติดไฟดี แฟนเรียกกินข้าวครับ ยุงกัดมันครับกลางคืน มันเจ็บตาด้วยครับนี่ครับไม่ได้ฉีดยามัน นี่ตาก็ลืมไปขึ้น น่าสงสารมากครับ นี่ครับ จะไป ซื้อยามาใส่ครับยาหยอดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่คือ วิธีไล่ยุงนะครับให้ วัวนะครับ ถ้าเราเอาใจใส่ครับ ก็ ยุงก็จะไม่ เป็นโรคนะครับ จริงโรคงัวนี่มีนะครับก็คือมันจะเป็นตุ่มครับ แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากเพราะว่าเกิดจากยุงครับนี่ครับ ใช่ไหมครับยุงตอมมันกลางคืนยุงเยอะนะครับ